สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สลบเหมือด ยุทธพงศ์ฟาดแรมโบ้ ใส่ร้ายทักษิณ ลั่น ตักน้ำใส่กระโหลกดูตัวเองบ้าง แรมโบ้อีสานอัดทักษิณ เลิกพูดกตัญญูรู้คุณแผ่นดิน อมพระประธานมาพูดก็ไม่เชื่อ ลั่น คนไทยส่วนใหญ่หูตาสว่างแล้ว ควรหยุดหลอกตัวเอง หัดทำดีโดยหยุดพูดมากเพื่อชาติรองหัวหน้าเพื่อไทย ฟาดแรมโบ้ ใส่ร้ายทักษิณ เตือนนึกถึงบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนบ้าง ซัด ไม่มีจุดยืนการเมือง พูดจาไม่มีความน่าเชื่อถือ แรมโบ้ อัดยุทธพงศ์ ปกป้องนายใหญ่ ไม่ใช่ท่อน้ำเลี้ยงม็อบล้มเจ้า บอกใครก็ไม่เชื่อพฤติกรรมชัด นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีว่านายทักษิณจะโพสต์อะไรก็ได้ แต่สิ่งที่โพสต์จะตรงกับสิ่งที่กระทำหรือไม่เป็นอีกเรื่อง และคนไทยจะเชื่อหรือไม่เป็นอีกเรื่อง เพราะเวลานี้คนไทยส่วนใหญ่หูตาสว่างและเข้าใจชัดเจนว่าตัวตนของนายทักษิณและพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างไร ต่อให้นายทักษิณอมพระประธานในโบสถ์มาพูดเวลานี้ คนไทยก็ไม่เชื่ออีกต่อไป เพราะการพูดกับการกระทำของนายทักษิณเป็นคนละเรื่องกันบอกว่าเป็นคนกตัญญูรู้คุณแผ่นดิน แต่โกงชาติโกงแผ่นดิน พูดอย่างทำอย่าง คนที่เขากตัญญูรู้คุณแผ่นดิน ไม่คดโกงชาติบ้านเมือง ไม่ทำผิดกฎหมาย หรือถ้าทำผิดสำนึกได้ก็ต้องกลับตัวกลับใจ แต่นายทักษิณยังเป็นคนแก่กะโหลกกะลา แก่แค่ตัวแต่สมองยังคิดไม่ได้ว่าทำร้ายทำลายประเทศไว้อย่างไร หรือเป็นเพราะนายทักษิณแก่จนสมองเลอะเลือน จำไม่ได้ว่าทำสิ่งชั่วร้ายกับประเทศไว้อย่างไรบ้าง นายเสกสกลกล่าวว่าอาจจะเป็นสันดานนายทักษิณที่พอกระแสไม่เอาด้วยก็บอกกตัญญูแผ่นดินจงรักภักดีสถาบันแต่พอคนไทยเริ่มเงียบนายทักษิณก็ออกลายเรื่องความจงรักภักดีต้องทำให้เห็นเป็นประจักษ์ไม่ใช่ดีแต่ปากพูดแต่คงลืมไปแล้วว่า The Times ของอังกฤษเคยเผยแพร่ข่าวคำให้สัมภาษณ์ของนายทักษิณที่ดูไบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีข้อความจำนวนมากที่พาดพิงและล่วงละเมิดสถาบันแต่นายทักษิณแถลงการอ้างว่าบิดเบือนคำให้สัมภาษณ์นอกจากนั้นยังมีกรณีบทสนทนากับราฟ บอยส์อดีตทูตสหรัฐที่ปรากฏในวิกิลีกส์ทั้งสองกรณียังเป็นประเด็นค้างคามาจนถึงทุกวันนี้ นายเสกสกลกล่าวว่าส่วนกรณีของพรรคเพื่อไทยเห็นชัดเจนว่าคิดอย่างไรเมื่อนายชัยเกษมนิติสิริประธานกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทยออกจดหมายเปิดผนึกว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมนำเรื่องการแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเข้าสภาซึ่งสอดรับกับขบวนการล้มล้างสถาบันที่กำลังเดินหน้าอยู่แต่พอคนไทยทั้งประเทศออกมาประณามก็กลับลำเป็นอีกอย่างดังนั้นการอ้างความจงรักภักดีใครก็อ้างได้แต่การกระทำนั้นน่าจะชัดเจนว่านายทักษิณพรรคเพื่อไทยและนายชัยเกษมคิดอย่างไรนายทักษิณอย่าบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นถึงการกระทำของนายชัยเกษมเพราะก่อนหน้านี้นางสาวแพทองธารชินวัตรลูกสาวก็เข้าไปเป็นที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมและพูดชัดเจนว่าตัวเองแยกไม่ออกกับพ่อคือนายทักษิณการกระทำในพรรคเพื่อไทยจะบอกว่านายทักษิณไม่รู้ไม่เห็นอาจจะเป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้นที่พรรคเพื่อไทยนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคามและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแถลงถึงกรณีนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์กล่าวหานายทักษิณชินวัตรเรื่องความจงรักภักดีสืบเนื่องจากกรณีนายทักษิณท้าให้เอาหลักฐานมากางว่าตัวเองโอนเงินให้เครือข่ายล้มเจ้าโดยนายเสกสกลบอกอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อว่า ตนขอเรียกร้องให้นายเสกสกลหยุดพูดใส่ร้ายคนอื่นขอให้นายเสกสกลนึกถึงบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนของนายทักษิณและของพรรคเพื่อไทยเพราะเมื่อก่อนตนจำได้ว่านายเสกสกลก็เคยมาอาศัยอยู่ในพรรคไทยรักไทยพอเปลี่ยนมาเป็นพรรคเพื่อไทยก็เอาพี่ชายมาสมัครสสนครราชสีมาในนามพรรคเพื่อไทยและเมื่อก่อนนายเสกสกลก็เรียกนายทักษิณว่านายอยู่ทุกคำนายเสกสกลต้องนึกถึงบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนของนายทักษิณและพรรคเพื่อไทยอย่างไรก็ตามคนอย่างนายเสกสกลเป็นคนกลับไปกลับมาเมื่อก่อนท่านก็อยู่ฝั่งเพื่อไทยวันนี้ท่านไปอยู่ฝั่งพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอีกหน่อยใครมาเป็นรัฐบาลก็ย้ายไปอีกเมื่อก่อนก็ขึ้นเวทีเสื้อแดงแต่วันนี้ก็ไปอยู่ฝั่งทหารคนแบบนี้ไม่มีจุดยืนทางการเมืองการพูดจาไม่มีความน่าเชื่อถือไปกล่าวคนนั้นคนนี้ขอให้ตักน้ำใส่กระโหลกดูตัวเองก่อนว่าพฤติกรรมของตัวเองเป็นอย่างไรก่อนที่จะไปกล่าวหาคนอื่น ล่าสุดนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์กล่าวถึงนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรที่ออกมาพาดพิงตนเองโดยระบุว่าตนเองพูดไปตามที่เห็นเพราะก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยและนายทักษิณออกมาประกาศจะผลักดันแก้ไขมาตรา หนึ่ หนึ่งร้อยสิบสอง อีกทั้งมักออกมาพูดสนับสนุนการเคลื่อนไหวของม็อบสามนิ้วอยู่ตลอดเวลา แต่พอมองว่ากระแสสังคมไม่เอาด้วย ก็กลับลำบอกว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ดีอยู่แล้ว ทั้งนี้ไม่ใช่แค่ตนเองที่มองว่านายทักษิณเป็นท่อน้ำเลี้ยง แต่ตนเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็คิดเช่นเดียวกัน ส่วนที่นายยุทธพงศ์ขอให้ตนนึกถึงบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนของนายทักษิณและของพรรค เพราะเมื่อก่อนเคยมาอาศัยอยู่ในพรรคไทยรักไทยนั้น นายเสกสกลย้ำว่าที่ต้องออกจากพรรคไทยรักไทย เพราะทนอยู่กับพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์จะทำเพื่อนายใหญ่และครอบครัวนายใหญ่เท่านั้น จนลืมความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งตนเองจะไม่ยอมเป็นคนรับใช้นายทักษิณอย่างแน่นอน ที่วันๆคอยแต่สั่งการให้สมาชิกพรรคเพื่อไทยหาวิธีให้ตนเองและน้องสาวได้กลับประเทศ ทั้งที่ผิดกฎหมายหนีออกจากประเทศ อย่าว่าแต่ตนเองที่ออกจากพรรคนี้ เชื่อว่ายังมีสมาชิกพรรคอีกหลายคนที่คิดเช่นเดียวกับตนเอง และอยากจะย้ายไปอยู่พรรคอื่นเช่นเดียวกัน เพราะทนกับพฤติกรรมของแกนนำและนายทักษิณ นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ไหวทั้งนี้หากนายยุทธพงศ์รักที่จะอยู่กับพรรคการเมืองที่มีนายใหญ่เช่นนี้ ก็ไม่ต้องออกมากล่าวโจมตีคนอื่นที่เขาไม่อยากอยู่ จะรับใช้กันเพื่อทดแทนที่ชาตินี้ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงข้ามหัวแกนนำคนอื่นในพรรคเพื่อไทยอย่างนั้นใช่ไหม จะตอบแทนบุญคุณกันชดใช้หนี้กันก็ตามใจ แต่ประชาชนเขารู้ทัน คนในพรรคเพื่อไทยเขาก็เกลียดขี้หน้าบ่นมากลับตนมากมายหลายคน ตนได้ไปเปิดดูในเว็บไซต์เมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่นายยุทธพงศ์แถลงยืนยันจะไม่ย้ายจากพรรคประชาธิปัตย์ คงลืมบุญคุณพรรคประชาธิปัตย์แล้วใช่ไหม จึงย้ายเข้ามาอยู่พรรคเพื่อไทย ได้นึกถึงข้าวแดงแกงร้อนของพรรคประชาธิปัตย์และนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยหรือไม่ที่ทำให้ได้เป็นสสมหาสารคาม อย่ากล่าวหาแต่คนอื่น ตัวเองย้ายมาเพื่อไทย เพื่อแลกกับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ ข้ามหัวคนในพรรคเพื่อไทย จึงต้องตอบแทนคุณนายใหญ่ ก็เป็นเรื่องของนายยุทธพงศ์ แต่อย่ามาพานตน ก็เตือนเอาไว้ อย่ามาเป็นคนอันธพาลมาแขวะตน ตนก็ไม่ยอมเหมือนกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากข่าวสด และเพจดอกเตอร์เสกสกลอัฏฐาวงศ์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ